ไป
ไอ้ดอกผมมีเป็นสิบกว่าลูกอะลุง
ใครเป็นคนเป็น
อืมไม่รู้อ่ะ
ตีใครเนี่ยสรุป
แล้วเขาไม่เขาไม่เริ่มเลยเหรอห้าสิบวิแล้วนี่
มันรัวอยู่เขาเล็งอยู่เขาเล็งอยู่
เยอะชิบหายแล้วดูเราดิ
เราเท่าไหร่นะ
สล็อตเราล้างเปล่าวะ
แล้วก็ชนะ
เป็นเพื่อสุขภาพ
เอ้ยแต่ว่ามาน้อยแต่ร้อยเปอร์เว้ยเอาหน่อย
นอนอ่ะร้อยเปอร์เลย
เออ
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเจออะไรบ้างเนี่ย
ลุงไม่เห็นเมื่อบ่ายเมื่อบ่ายพวกผมโคตรสู้ชีวิตอะถามบางกวยดิ
บ่ายตอนแรกกูว่าจะมาแล้วแต่แบบ
สู้สู้ชีวิตนะแต่ชีวิตมันสู้กลับแค่นั้นเองตอนบ่ายอะ
เหมือนเหมือนปุ๊ปลาสวายลุมกินเหยื่อ
อืม
อ๋อเขาหน่อยเขาหน่อย
ออกออกออกขวาได้ไหมเลี้ยวอ่ะเลี้ยวเลี้ยวอยู่ไหนอ่ะเลี้ยว
นี่ไง
เลี้ยวนำเลยเลี้ยวพร้อมปัง
ถนนถนนถนน
ของมาส่ง
พอเอาวัดไว้เอ้ยอาวัดเดี๋ยวอาวุธ
ไอ้ไอ้หนนโนสนโนแคร์เหี้ย
มันจะโดนปาด
โนสนโนแคร์ค่ะชุบไปสิ
อ่าโดนปาดทิ้งอ่ะ
เออไม่น่าน่าโดนปาดไปเลยเลยแบบถือโทรศัพท์ระบักไปเลย
ชุบไปสิ
กลับมานั่ง
ปากก็จับคู่กันดีๆนะทุกวันนี้ปากเรายังแทงคนเดียวบ่อยอยู่เลย
แอดทั้งกูแม่งแอดมินจูแบบมาทำงานเลย
ฮะ
มาปั๊บเลย
อะไร แน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวงวง
วงวงวง
วงลุงเร็วนั่นน่ะ
ว่าผมเพิ่งเคยเรียก
เออมันขึ้นมาเนี่ย
นี่นี่วงอยู่นี่
วงเบ
เออหนูอยู่ตรงไกล
วงกูภาพไปไม่ตรงเนี่ยภาพไม่ตรงกูยังยืนอยู่เนี่ย วง
เนี่ย
จี้
วงอยู่นี่ละวงอยู่นี่ละ
ตอนเนี้ย
วงสุดท้ายเท่ากันหมดแหละ
วงอยู่นี่ละ
ก็จงวงช้าจัง
ของเราเท่ากัน
กากไงรู้อยู่
เออวงมันเด้งอ่ะ
เออ
ใช้สูตรแบบเน็ตช้าเหรอ
เด้งเด้งเป็นยังไงวะลุงวงมันเด้งยังไงวะ
แบบมันมึงดู stream กูดิมันมันจะเด้งเด้ง
จะพูดอะไรอ่ะ
ต้องลองลองลบ ks
เฮ้ยแล้วเขาอยู่นะพวกเราอยู่นะแต่เราอยู่นี่
เฮ้ยกลับมาก่อนก็ได้
ไม่ไม่ไม่กลับไม่ได้อย่าเลยเลย
วงมันแคบแล้วอันนั้นอ่ะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
คนเดียว
คนเดียวสองคนเดียวสอง
ดูวงผมวงความกากอ่ะ
เอาแม่กูเล่น
พอพอ
Let's go bro
ตัวเดียวเอาหน่อยเอาหน่อยตัวเดียวเนี่ย
ดี
ตัวเดียวไหนตัวเดียวไหนวะ
ดูดู
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ถอยถอยมาถอย
โจไปโจโจเพื่อน
ให้เขาชุบไปก็ได้นะ
โจสวย
ห้าชุบเลย
บูดิบูสิ
จีบดิ
เฮ้ยโจใจ
พอแล้ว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 
ตาย
จุ่มเข้าไปดิโจ
สวยพอ
ตายแล้วตายแล้วมามายืนรอเช็คเพื่อนเช็คเพื่อนเช็คเพื่อนเช็ค
ใส่กองใส่กอง
สามหนึ่ง
เฮ้ยใครมีเพนไหมใครมีเพน
ใครมีเพนไหม
ไอ้เหี้ยวุ้น
หนึ่งห้า
เกาะมาดิเพื่อน
โจโจเพื่อน
เกาะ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 มา
เอ้ยเรายืนเรายืนเรายืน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 
รอรอครับ
วุ้นเกาะ
หนึ่งหนึ่งห้าสาม
อะไรนะโจ
เกาะ
หนึ่งห้าสองสามโจขอเพนหน่อยขอเพนหน่อยพี่ขอเพนหน่อย
มีเพื่อนหายปะ
วุ้น
อะไรครับ
ว่าเดี๋ยวแมน
ห้าสาม
อันนึงเป็นนึงพี่เป็นนึงเป็นนึง
พร้อมยังพร้อมยัง
โจเพื่อนลืม
เดี๋ยวอะไร
หนึ่งพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
หนึ่งห้าสองสามครับ
มามากระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
โอ้แตงกี้มากจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บ
เกาะมา
มองมองกว้างแล้วมองกว้าง
มึงอย่าลืม
เลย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 
เอาเลย
ชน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 ไปชนไป
เอาเพื่อนหน่อยป๊อตเอาเพื่อนด้วยป๊อตตายเอ้ยกูชุบนะ
ก่อนชูเพื่อนหน่อยก่อนชูเพื่อนหน่อยก่อนมึงชูเพื่อนหน่อยมึงชูเพื่อนมาหน่อยมึงชูเพื่อนมาหน่อยมึงชูเพื่อนมาหน่อยเนาะ
รีบตายชูไปรีบหน่อยชูพี่สลีฟหน่อยชูพี่สลีฟหน่อย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
กัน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 จับไม้หน่อยจับไม้หน่อยช่วยช่วยช่วยพี่เขาหน่อยช่วยพี่เจมส์หน่อย
ตาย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 
ได้ได้ค่อยๆใจเย็น
เอ้ยพอเยอะไป
ลมกินโต๊ะ
ไม้ออกไม้ออกไม้
ลมกินโต๊ะ
จูมาจูมา
ใจเย็นๆเออน่ะนัดกันใกล้วงใครก็ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยเรากดโชว์บัตร
ไม่เกิดแล้วไม่เกิดแล้ว
ใช่เจอกันสลี
พี่ตุ่งชุบไม่เกิดรอบแรก
น่าจะโดนเขามั้งน่าจะไปโดนเขา
เราเจอที่นู่นกี่โมงเนาะ
สี่ทุ่มครับ
สามสามทุ่มครึ่งไม่สี่ทุ่ม
ไปเลยใช่ไหม
ก็ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปหมดนี่นะยกเว้นพี่เจมส์กับอาลงไปหมดนี่เลยนะ
เอ้าพี่ไปไหนอ่ะ
อยู่นี่
ไม่เขาไม่ได้มีซ้อมกับเรา
อยู่นี่ไง
อ๋อ
ทำไมทำไมต้องมีข้อยกเว้นด้วย
อ้าวไม่ไปอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
น้อยใจแล้ว
น้อยใจเฉย
น้อยใจนะ
ไม่ไปไม่ไป
ไปที่ไปแทนผมก็ได้
เอาพี่ผม
ไม่รู้ด้วยมีอะไรพี่ผมมีแล้ว
ไม่ให้พูด
ไปรับรางวัลกันยังอ่ะ
รับแล้วพี่แต่ผมไม่ได้แบ่งใครอ่ะได้ไหมเราเล่นเราเล่น
เซ็ตของก่อนนะก่อนไป
เอาเลยรออะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่พี่ขอบคุณครับ
ขอโทษด้วย
จะมา
ก็สองเพนสอง
ใครน่ารักจัง
พีดี